สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องเช้านี้มากินข้าวกับ แกงอ่อมปลาดุกจ้ะพี่น้อง แกงอ่อมปลาดุกใส่ผักชีลาวจ้ะพี่น้อง ใส่ผักหลายๆจ้า เมนู เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านๆจ้ะทุกคนนี่ อ่อมเองเฮ็ดเองเด้อจ้านี่เฮ็ดเองอ่อมเองมื้อเช้านี่ออกจากหม้อร้อนๆเลยจ้ะพี่น้อง มีข้าวสวยจ้า มาจ้ะพี่น้องมากินแกงอ่อมปลาดุกร้อนๆแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง ในยามฝนตกจั่งซี้จ้ะ นี่อากาศก็กำลังครึ้มมาจ้ะพี่น้องมืดครึ้มมาเลยพู้นน่ะฝนก็กำลังสิตก นี่พี่น้องแกงอ่อมปลาดุกร้อนๆแซ่บๆเผ็ดๆ ใส่ผักชีลาวหลายๆพี่น้อง ใส่ได้หลายผักแล้วแต่ผู้ใดมักผักหยังก็ใส่เด้อจ้า เมนูอีสานบ้านๆจ้ะพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮาจ้า เมื่อคืนฝนก็ตกแฮงแฮงจ้ะพี่น้อง ฝนตกแฮงคักเมื่อคืน ผู้ใดมาพ้อก็มาเด้อจ้า มากิน ข้าวเช้านำกัน ซดน้ำแกงแซ่บๆเด้อจ้า พี่น้องตอนปลา ปลาดุกนา ซดน้ำร้อนๆจ้า มันมีกั้งอะระวังกั้งจักหน่อยหนึ่งก่อน ใส่ผักหลายๆพี่น้องผักหวานๆ เมนูอีสานง่ายๆพี่น้อง เชื่อได้เลยว่าต้องเป็นเมนูของมักผู้ใดหลายๆคนเลยนะ แกงอ่อมบ้านๆจั่งซี้ ข้าวแล้วเบิดก่อนกลับแล้ว ข้าวจานเดียวสิบ่พอดอกนี่เบิ่งทรงแล้วคือสิได้เอาข้าวอีกจานหนึ่งเลยพี่น้อง เผ็ด มื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ แซ่บ ใกล้สิเบิดละ ข้าวเจ้าของเฮา กินผู้เดียวเนาะ แซ่บผู้เดียว โดดมือแล้วล่ะ ว่าแต่เม็ดบักพริก มันเผ็ดพี่น้อง พริกมันเผ็ด ใส่แต่น้ำมูกไหล น้ำมูกไหลเนาะ ขังปลาไว้ยำข้าวให้แมวพี่น้อง หมดแล้ว บักพริกนี่ขออนุญาตบ่กินเนาะจ้ะ มันเผ็ด แสบท้อง <laughs> ซดน้ำนะ สำหรับคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจและกดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวแหม่มขอตัวไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า